สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับ iDem นะฮะ กับเกม Cabal อีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ผมก็จะมาพาไปลง ดัน ลาวา Awake นะครับสำหรับคนที่ เวลร้อยแปดสิบเนาะที่แบบหาที่ฟาร์มอยู่นะครับ ผมแนะนำดันนี้นะ แต่ต้องมีของนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราต้องจบบอสตัวแรกให้ได้นะฮะถึงจะได้แบบไปฟาร์ม ต่อเนาะ ไปเลย let's go นะครับตอนนี้เราไปอยู่หน้าดันนะฮะ ไปกันไปกันเลยครับ ไป สำหรับผมนะครับผมเลือกเป็นแบทสองเนาะน่าจะตีไวหน่อย กดหยวนกดหยวนมาช่วยนิดนึง มีอะไรใส่ให้หมดนะฮะเพื่อจบบอสให้ไวที่สุดนะฮะ เดี๋ยวผมปิดเสียงเก็บเสียงแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวตอนพูดกลัว กลัวไม่ค่อยได้ยิน ไม่ชัดเนาะ ครับไป ลุยกันต่อ นะครับมันต้องมี คนที่แบบลงมาดันเอาลาวาเวกนะฮะต้องมีของนิดนึงเนาะเพื่อจบบอสตัวแรกนะครับถ้าจบไม่ได้คือมันจะเด้งออกเกมเด้งออกดันดันทันทีเลยนะฮะ มีสิบวิทันไหมเนี่ย โอ้โหเก็บไม่ทันกัน ของผมก็เก็บยี่เก็บไม่ทันเนาะ โอเคครับไปต่อกันเลย จบตัวนี้แล้วฮะ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปตีประตูนะครับ แล้วก็ได้วิ่งออกมาเนาะ ผม ผมไม่ได้จบบอสนะฮะ ถ้าจบบอสก็ทำได้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะจบบอสก่อนหรือจะจบบอสแล้วก็ฟาร์มไปด้วยนะ ผมเน้นฟาร์มไปก่อน <laughs> เก็บเวลไปก่อนนะฮะ ไม่มีของ อาศัย stat จากเวลสูงๆแล้วกันอ่า บอสตายแล้วครับ ไป วิ่งเข้าไปตีประตูกันนี่ครับ ประตูแตกแล้วนะ ผมวิ่งออกมานะฮะ ไปตีประตูกลางต่อนะครับ มาถึงจุดจุดนี้นะฮะ ผมเลือกที่จะปิดหยวนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหยวนตีนี่หมด ตีลูกไฟหมดนะฮะ แล้วก็เราจะไม่ได้ฟาร์มอยู่ดีเนาะ <coughs> นี่ฮะ เราก็มาอยู่ตรงกลางนะฮะ ผมแนะนำเป็นมุมนะฮะ ข้างใน ซ้ายหรือว่าขวาก็ได้นะฮะ เปิดตั้งค่านะครับ ให้เป็นจุดปัจจุบันนะฮะ จะได้แบบไม่โดนลูกไฟตีเยอะนะครับ แบบวิ่งไปเองอยู่กลางอะไรแบบนี้ฮะ skill ที่แนะนำนะครับ ให้เป็น skill ไกลๆนะครับ ตีหมู่ skill ไกลๆนะฮะ แบบนี้นะฮะ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้นะครับ ตอนเลเวลผมประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ skill หนึ่งนะฮะ ก็อยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านนะครับ ตอนนี้เวลเขาเยอะแล้วเนาะ มันก็จะอยู่ประมาณ ห้าหกแสนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับดันลาวา Awake นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในครั้งต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ